เดี๋ยวพี่พีก็โตนะทุกคนเขาบอก นี่ไปเที่ยวสงกรานต์กันไหมอ่ะในเนี้ย หนูเห็นแบบคนคำค้นหาคือแบบสงกรานต์ไปไหนดี คือถ้าไปก็คือเปียกอ่ะ เพราะว่าข้างหน้าไอคอนสยามก็คือฉีดน้ำกันฉ่ำ ไม่ไปค่ะร้อนมาก ห้างสรรพสินค้าไง เก็บตัวแม่หมายถึงคนอื่นฉันไม่ไป
หนูเขาเท่ไหม
ไม่จ้า ขาตรงเต่งเหมือนแบบนกโดนเชือดแล้วแล้วห้อยตุ่งติ่งอ่ะ
<laughs> เอ้า
ถ้ามีลูกใครจะดูแลลูกพอพอ
บุ๋มบอกพี่ห้ามเล่นฟิลเตอร์บุ๋มเล่นตลอดเลยนะ
เดี๋ยว จะเอาใช่ปะ
แม่ลีเขาบอกว่าเมื่อกี้คือแม่ลี
พี่จะเอาใช่ปะ มีเธอมาแล้ว เด็กไม่ยอมนอน
ตาดำเลย
เด็กไม่ยอมนอน
พี่เธอ พี่เธอ
โมเดลเหรอ
ขอแม่ลีหน่อย
แม่ลีเหรอ ไม่มี
เธอ เธอทำไมมีแตงโมบนหัว
อยากดูเป็ดไม่ใช่เหรอ นี่เป็ดเอง
น้ำจิ้มแม่งเหมือนจิ้มนี่แหละ
ขี้เหร่มาก
ดูอะไรนักหนาเป็ดเนี่ย
บวย
ฮะ ก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าน่ารัก เป็นที่รักของแม่ก็เพลินพอแล้วเบื่อหนูจะตาย
โอ้หันข้างได้ไหม
เขาไม่หันข้างกันแบบนั้นหรอก ไปแล้ว อุ้ย พี่เก่งเองค่ะ ห้างพี่น้องบุ๋มค่ะ
มีคนบอกว่าเหมือนคิว
ว้า คิว
นี่ไงคิว
จะเอาใช่ปะ พี่หมูจะเอาคิวสตูใช่ปะ พี่พี่สวัสดีค่ะพี่พี่บอกว่าพี่ พี่ พี่พี่บอกว่าให้ ให้เออ พี่พี่บอกว่าให้ทำตัวเรียบร้อยค่ะ จุฬาไอ้เลิฟจุฬาไอ้เลิฟจุฬาโซมาโนลาแบบรักเขา รักเขา
คิวมีตัวนะ
I love จุฬาพี่พีคิว I love จุฬานะรักเขาคิวอะหนูรักเขาอะพี่พีท
บางคนบอกให้พูดจะบ้าจะบ้า
จะ crazy นะ หน่อยอ่ะ น่ารักโอ๊ย พี่ปุ๊ มันก็จะไม่มีใครครบแล้วก็จะมีอยู่แค่นี้แหละจะอะไรพี่ปุ๊ หน่อยอ่ะ